สวัสดีค่ะ ป้านิดเบลเยี่ยมค่ะ เช่นเคยกับเรื่องราวดีๆ ประสบการณ์ดีๆ ในการใช้ชีวิตต่างแดนเบลเยียม คลิปนี้ก็จะเป็นเมียฝรั่งรวยจริงหรือ อ่า หลายๆคนคิดว่าเมียฝรั่งรวย เวลากลับบ้านใช้เงินแบบสบายๆซื้อทุกอย่างที่ปรารถนาให้เงินพ่อแม่น้องๆอย่างสบายๆทำให้คนไทยหลายๆคนคิดว่าเมียฝรั่งรวยนะคะ แต่เขาไม่รู้หรอกว่าเมียฝรั่งแต่ละคนบางคนก็ทำงานหนักเหนื่อย เพื่อจะได้เงินก้อนมาท่องเที่ยวที่เมืองไทยมาให้พ่อแม่น้องๆกันนะคะ หลายๆคน แต่หลายๆคนก็สบายเหมือนกันที่ได้สามีรวยอ่าให้เงินใช้แบบสบายๆ อันนี้ก็เป็นบารมีของเขานะคะ ที่เบลเยียมเนี่ยค่าครองชีพแพง จะเป็นผู้หญิงเออจะเป็นคนรวยหรือคนสามัญชนก็แล้วแต่เขาก็ทำงานกันสองคนนะคะ มีรายได้สองทาง ถ้ามีรายได้ทางเดียวมันก็ไม่พอใช้จ่าย ก็อยู่แค่เพียงพอ ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหน ไม่ได้ได้สิ่งของดีๆที่ปรารถนาพิเศษอะไรนะคะ แต่ถ้าเราทำงานสองคนโอเค มันยังมีอยู่คนหนึ่งอ่ะค่าใช้จ่ายในบ้าน นั่นอีกคนหนึ่งก็ได้ใช้ชีวิตสบายๆไปท่องเที่ยวไปนั่นนี่นะคะ แต่บางคนก็โอเคสามีดีรวยก็เป็นวาสนาของเขาที่ไม่ต้องได้ดิ้นรนเท่าไหร่นะคะ การทำงานของเบลเยียม การทำงานของเบลเยียมเนี่ยมันไม่เหมือนที่เมืองไทย ทำงานที่นี่เหมือนมาวิ่ง วิ่งเร็ว ต้องเร็ว ต้องทำให้ทันเวลา เอ่อ เหนื่อยเพื่อจะได้เงินมานะคะ ได้เงินเยอะจริง ก็ผู้หญิงหลายๆคนก็คนไทยนี่เป็นคนที่ขยันทำงาน ทำงานเก็บเงิน เก็บเงินนะคะ ก็ได้เงินเยอะ ก็บางคนก็ทำพิเศษ ทำเอ่อ overtime อะไรพวกนี้ก็ได้เงินมาเก็บเงินเป็นก้อนนะคะ ก็แลกมาด้วยการทำงานที่เหนื่อยเหมือนกันนะคะ ในชีวิตต่างแดนหญิงไทย หรือว่าคนไทยก็แล้วแต่ทำงานที่นี่มันก็ไม่เหมือนเมืองไทย อ่ะพอกลับไปเมืองไทยช่วง holiday ฉันก็ใช้เงิน ฉันก็ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขบ้าง กับเงินที่เราหาได้ใช่ไหมคะอ่ะให้พ่อแม่น้องๆสร้างบ้านสร้างเรือนอะไรก็แล้วแต่แต่ละกำลังของแต่ละคน นะคะ นี่แหละค่ะชีวิตของเมืองนอก อยู่ที่นี่ ชีวิตทำงาน กลับบ้าน กินนอนตื่นไปทำงานกลับบ้านตื่นไปทำงาน ไม่ได้ไป ไม่ไม่ได้ไปเข้าสังคมเพื่อนฝูงไม่ได้ไปช้อปปิ้งห้างร้านใหญ่ๆ ไม่ได้กินอาหารไทยที่ อร่อยอร่อยเหมือนเมืองไทย แบบนั้นใช้ชีวิตอยู่เบลเยียมก็นั่นแหละบ้านทำงานบ้านทำงานบ้านทำงาน เขาก็ ทำงานทำงานทำงาน เขาก็ ต้องการ holiday พักผ่อนในชีวิต และช่วงนั้นก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยากได้อะไรอยากมีอะไรซื้อไปจ่ายไป เห็นไหมให้พ่อแม่น้องๆก็แบบนี้ คนไทยไปเมืองไทยนะคะ แล้วก็กลับมาก็ทำงานทำงานมันก็มีความสุข ถึงจะเหนื่อยแต่ก็ได้เงินเห็นเงินแล้วก็หายเหนื่อย <laughs> นะคะอ่ะ แต่ก่อนป้านิดก็เป็นแต่ตอนนี้เกษียณแล้วนะคะเกษียณแล้ว ก็ โอเคใช้ชีวิตแบบ สบายๆเพียงพอนะคะ โอเคนะคะ รู้แล้วใช่ไหม หญิงเมียฝรั่ง รวย รวย รวยจริงไหม อันนี้ถาม รวยจริงไหมเออก็รวยคนรวยก็รวย คนรวยแต่เหนื่อย ก็มีนะคะแต่เขาทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินมา เอ่อ ให้สร้างบ้านให้พ่อแม่ให้เงินให้ทองพ่อแม่พี่น้องที่บ้านทำงานบางคนทำงานทั้งเจ็ดวันเลยเจ็ดวันสองอาทิตย์อาจจะพักวันเดียวสองวันเพื่อได้เงินก้อนใหญ่มา ไปเที่ยวไปให้พ่อแม่น้องๆที่เมืองไทยนะคะ และคนไทยก็คิดว่า รวย แบบสบายๆแต่เบื้องหลังแล้ว หลายๆคนใช้ชีวิตที่ต่อสู้มา เอ่อ เพื่อต่อสู้มาเหนื่อยเพื่อจะได้เงินนั้นมานะคะ แล้วก็ไปเที่ยวที่ฮอลิเดย์ ไปหาพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละค่ะชีวิตเมืองนอก แต่สุขทุกข์มันก็อยู่ที่ใจรวยก็อยู่ที่ใจนะคะ เงินทองหาได้ อ่า โอเค หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กด กระดิ่ง ติ๊ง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 ให้ด้วยนะ จะได้มี กำลังใจในการมาเล่าเรื่องดีๆอีกต่อไปค่ะ พบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ